ไม่นะเขาถอด โอ้ถล่ม
โอ้โหถล่มคือตอนแรกผมว่าถ้าไม่ไม่สร้างเรืออยู่เรือดีๆก็ได้นะครับ
ใช่พี่ว่าเราพังเรือให้คนตกไปตายนี่แหละเราไม่ต้องมีกันแล้วชีวิตเราก็กดจิกเก็บจิกเก็บจิกเก็บเลยทุกคนตกไปตายกันอย่างนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่
เสียงโคตร evil เลยเซิร์ช ผมโคตรกลัวเลย
มันมีคนเราโคตรน่ากลัวเดียวพี่ระเบิดไปเลยนี่มันดูสบายเกินไปพูดแต่โต๊ะค้ามันอยู่กลางแบบเราต้องไปปล้นเรือลำนั้นแล้วกลับมา
เปิดนายเห็นตรงเกาะตรงนั้นไหมเราต้องรีบโกตรงนั้นนะของของของพี่พัด
นั่นแหละคอนเทนต์คอนเทนต์
ไม่
อะไร
แล้ว
โอ้สิ่งที่เราทำมามันตีลังกาลงจมไปหมดแล้ว เฮ้สวัสดีครับนี่เราสู่ช่อง Silserker วันนี้อยู่กับเกม Flood Area นั่นเองหรือเป็นเกมบ้านน้ำท่วมเป็นการจำลองการหนีน้ำท่วมซึ่งเกมนี้เราจะต้องทำการอยู่บนสิ่งปลูกสร้างหรือว่าสร้างเรือหรือสร้างอะไรก็ได้ขึ้นมาเองเพื่อไม่ให้เราจมน้ำตายได้เองเกมนี้เล่นง่ายมากเดี๋ยวจะพาไปดูยิ่งเล่นกับเพื่อนๆแล้วก็ยิ่งมันแน่นอนเฮ้ยทีม Elimination เดี๋ยวนี่ นี่มันไม่ได้ช่วยกันแล้ว
บอกเลยแบบนี้สนุกสนุกมากพูดอีก
โอ้โอ้โห โอ้
ได้เวลาฮีโร่
อุ้ยน้องฟิลกันริง
ต่อเป็นฐานที่เรา
เห็นเป้าหมายที่ปอลิกาไหมต่อสะพานไหม
ต่อเป็นฐานมันจะได้กว้างๆแล้วเราจะแข็งแรง
เราจะฆ่าเขาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยวฝั่งนู้นเขายังไม่ทำเรือกันเลยฝั่งเราเริ่มเป็นก้อนเอ้ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง นี่ไงเรามีไฟสองอัน
ฝั่งนั้นมาแล้วก็แค่ฆ่าง่าย
เราจะทำทักสั่งและขับชนเขา
น้องไม่อยากบุกรุกเขาอ่ะ
ไม่ไม่พวกเราต้องสร้าง ใช่พี่พวกเราต้องสร้าง jetpack แล้วก็บินไปหาเขา
ใช่
อีเขาเป็นคนดีคุณคุณเราเราไม่ได้เขาเป็นคนดีออกคลิปไม่ได้นะไม่ได้
หลังไม่นี่ฆ่ากันแบบมันมากแบบผัวแล้วฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็วางเตอร์ติดฆ่าพี่คืออะไรแล้วว่าทำตัวเป็นคนดีน่าคิด
ฟิวเขาเรียกว่าต้องสร้างภาพ
เคยทำที่ไหน
ใช่ใช่เป็นคนละ character กันพี่ซิวเออ
เออใช่ใช่ใช่
ต้องสร้าง
น้ำมันขึ้นแล้วนี่นี่เห็นไหมฝั่งเรามีเครนนี่ ยาวๆ โอ้ฟ้าเริ่มมืดทำไมมันต้องมีฟ้ามืดเออเราคือเรือปลาทะเลน้ำลึก
มันมาแล้วน้ำ
ก็ เดี๋ยวเป็นโรคกลัวน้ำขึ้นมาอ้าวมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เราอยู่จุดสูง
ทหารเราพร้อมจะลุยฮ่าฮ่าโยเราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
โอ้ เรือนี้แข็งแกร่งมากๆทำไมฝั่งนั้นมันดูโคลงเคลง
กลายเป็นฉลามไปแล้ว
เราต้องปลดหัวเรือเว้ยเราต้องปลดตรงนี้ตรงนี้มันทำให้เราไม่แข็งแรง
ไม่ไม่ไม่สิดิ
แล้วทีนี้ก็ทำลายเรือตัวเองเพื่อ
ไปเชิญไว้เจอกัน
ว้ายตัวฝั่งนู้นฝั่งนู้นโคตรโดด
พี่สิวเราโดนทรยศอ่ะ
ไปแล้วบายบาย
พี่สิว
ดูหัวเราก็จะอ้าว
ป่าบ้านมันคือกบฏ
ไอ้เนี่ยความสวยงาม
เรือเราขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งความศรัทธาเข้าใจ
จริงเหรอทำไมศรัทธามันดูโคลงเคลงยังเลยอะ
โอเคเนี่ยดีเขาเรียก aerodynamic
เอโรเดนมิกก็เย่แล้ว
aerodynamic ไม่จบแล้ว
น้องซิลมันได้เวลาแล้ว
เฮ้ยใกล้เวลาแล้วเร็วเร็วเตรียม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 
เขาโดนมาแล้วน้องซิล เขาโดนมาแล้ว เราจะสร้างเราจะสร้างเรือกันไปทำไมนะ เราจะสร้างเรือกันไปทำไมนะ เรือมันเรือมันหนักเกินโอ๊ย
ผมผมย้อนไปเดบู
นี่
โอ้ย
จิ้มเดี๋ยวเวลาจิ้มกอซิล่าก
ล้วยกล้วยกล้วยกล้วย
เลยไป
ดิ้งเก็บความวังหมู่บ้าน
ทำไมน้องดิ้งยังรอดอยู่
ก็ดิ้งหนีตอนที่พวกพี่กำลังโดนชลมุนไงล่ะ
มันมีกล้วยกำลังไปฆ่าเราอยู่ดิ้ง ดิ้งมันมีผู้หญิงโรคจิตกำลังวิ่งมา อุ้ย
กดไป
เลือดอ่ะ
ไอ้
เลือดอ่ะไม่
ไอ้
เราเราจะสร้างเรือกันไปทำไมนะ
ก็สร้างมาเพื่ออนาคตในอนาคต
อนาคตเลยอนาคตก็โดนข้ามเกาะมาฟันกันอยู่
เฮ้ยเรือเดียวกัน
เฮ้ย
ตายด้วยกัน
อ๋อคืออยู่เรือเดียวกันทั้งหมดงั้นน้องสละเรือก่อนเลยอันดับแรกไปแล้ว
นี่มันนิสัย
เฮ้ยไม่แปลกใจเราทำไมมันตายกันเร็วอ่ะ
เฮ้ย
เป็นแบบนี้ไง
อย่าอย่ายุ่งกับเพ
พุทธเราจะสร้างเรืออีกลำ
อย่ายุ่งกับเพ
ไม่รู้แล้ว
เรือออฟ
โอ้ไม่
ใครมันแท้เรือโอ้ยนี่มันแจ็คกะโรดแผ่นไม้มีได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้น อุ้ยอุ้ยทำไมแพมันอย่างนั้นนะ
อันนี้ความ professional
พี่ว่าพวกเรากำลังโดนอ่า
คลื่นสัตว์แพเราน่าจะไม่จมแต่แต่ตรงนู้นน่ะ แต่สองคนนั้นน่ะ
สู้ชีวิตจังเลย
ถ้าเด็กคนนั้นเขาต่อถึงเราน่าจะดวงไม่ดีนะ
แต่คนเราต้องขยับเราต้องขยับออก
ได้ได้หนีเร็วมันกลายเป็นน้ำเขียวแฟนต้าไปแล้วในทะเล
อย่า
รู้สึกว่าเด็กเหลี่ยมคนนั้นเนี่ยมาหาเราไม่ได้แหละ พี่ว่าน้ำมันเริ่มเหลืองกันนะ
ไม่ควรเสี่ยงเลยสิ
อีกนี้มันจะเป็นเมาเทนดิวแล้ว ไม่นะน้องซีนเด็กเหลี่ยมกำลังมาเขาต่อจะถึงแล้ว
พี่จิ๋วมันร้อนเลยมันร้อนมากเลยพี่จิ๋ว
ใช่ไหมอากาศเมืองไทยก็งี้
พี่จิ๋วผมว่ามันร้อนอยู่เมืองไทย
เมาเทนดิวกลายเป็นต้มยำไปแล้ว
เมื่อคุณคือหมูในต้มยำ
แสบตาแสงสดจัดเออเราเมฆคูณสามนะครับพี่น้องระวังนะครับ
เดบิตคูณ
เรากำลังจะถึงแล้วครับเรากำลังจะถึงแล้ว
แรงครับ
อิงระเบิดไปแล้ว
นะครับ
เรามีกล้วยต้มยำเลยรู้เปล่าต้มยำที่ใส่
หวานหวาน
ร้อนร้อน
แต่โดนแล้วเจ็บนะครับโดนแล้วเจ็บนะครับเจ็บนะครับเจ็บนะครับ
มันละลาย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 พี่น้อง
เจ็บนะครับเจ็บนะครับเจ็บ เจ็บนะครับผมบอกแล้วครับเจ็บ
เฮ้ยพี่น้องไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยแอร์แอร์รถเร็วมาก ต้องไปหาเด็กเหลี่ยมแล้ว
ครับ damage คูณสามครับ damage คูณสามแรงมากเลยครับ
กินได้
อุ้ยคุกกี้อุ้ยคุกกี้เพิ่มเลือด
โย
อยากอยากกินหมดสิ
อะไรกิน
บ่อน้ำพุร้อนนี่มันอะไร
ฮะ
อันนี้คือต้มยำแบบ
พี่พี่แกดูว่าบล็อกมันแข็งแรงดีหรือเปล่า
อันนี้ต้มยำน้ำข้นเลยนะเนี่ยอืมข้นสุดๆเลยไปดูสีน้ำดิ
พี่เซลพี่เซล
พี่พี่พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
กล้วยกับไดโนเสาร์จะกลายเป็นต้มยำแล้วกลายเป็นต้มยำ
ร้อนแรงร้อนแรงร้อนแรงำ
กลายเป็นต้มย
แต่ต้มยำตรงนั้นพี่ยังมองไม่เห็นมันต้มยำยังไงแต่มีคนเลือดลดแล้วล่ะ
ปางตาย
เอาคุกกี้ไหม แต่เราจะเอาคุกกี้ไปส่งยังไง
ขอสั่งแกร็บครับเว้ย
สั่งแกร็บ <laughs> ลาวาแกร็บพี่ว่าดูจากละอองที่มันลอยขึ้นมาที่มันดู
โอ้ต้มยำหนึ่งอ่านเรียบร้อย
ต้มยำมันไม่ได้หนักพี่
เอาละครับคลื่นมาแล้วครับเซอร์เกอร์สู้ๆครับ
ในในคลื่น
โอ้ใต้เรือคุณอะดับในเวลาตายแล้วครับจังหวะนี้แพ้นิดเดียวนะครับมากันเต็มเลยนะครับพี่น้องจังหวะนี้โอ้จังหวะนี้ซัดใจเป็นหมดแล้วนะครับจ้าซัดจะหมดแล้วเอาละครับปางตายนะครับจังหวะนี้ครับเอายังไงครับเซอร์
เอายังไงอ่ะ
เริ่มพิตภาพเริ่มแตกสลายนะครับเริ่มแตกสลาย
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับมิตรภาพครับไปแล้วครับขายเพื่อนแล้วนะครับขายเพื่อนแล้วนะครับเริ่มขายเพื่อนแล้วครับจังหวะนี้แหมบักเริ่มละลายครับขายเพื่อน
บิงเราแยกกันอยู่ดีกว่า
เอาละครับพี่โอตกแล้วนะครับแหม
พี่ตรงนั้นนี่กันอู้อู้มันละลายเร็วมาก bye bye เดลิงคือ
กดอีทุกตัวอดอีทุกตัวดิกดอีทุกตัว
ว้ายว้าย
ตายคู่ตายคู่ครับ
มันยากไปปะ
เฮ้ยอันนี้เจ๋งว่าโบทวอลแวร์
เออโบทวอลแวร์
สนุกสนุก
โอ้
เอาละ
เรามาอยู่
เริ่มมาก็ต้มยำเลยเฮ้ยคนละลำไหม
โอเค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 เดี๋ยวน้องไป
โอ้ยมีไอ้พดด้วย
เอ้ยตื้อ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 
ตื้อ
ยิง
ยิงมัน
ตะเกีย
น่ากลัว
ทำไมยิงกันได้
ตะเกีย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตะเกียยิง
มันเอาไว้ยิงอย่างนี้เลยเหรอ
ตะกี้
มันยิงยังไงมันยิงยังไงทำไมมันเอียงโอ้ยยิงใส่ตัวเองเฉย
ตายตาย
อย่าอย่าอุ้ยขโมยเรือชาวบ้านขโมยเรือชาวบ้าน
ยิงวัด
อย่า
ข้างในยิงกันยังไง
น้องซิลหยิบไปนั้นขึ้นมาแล้วกด คิว ไอเลเซอร์ตรงกลางโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเลเซอร์อีกอันหนึ่ง
อย่าถอดดิถอดแล้ว
ตำรวจไปแล้ว
ขึ้นมาเดี๋ยวเราจะหนี
ดิ
จะโดนมา
เดี๋ยวดิ เออนั่นแหละหนีเลยเร็วทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวก่อนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ดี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 จับเป็นทัสเซอร์ไปเลย
เร็วเร็วสองเท่าแล้วขับเข้าไปหาเขาทำไมเออ
ดีดีกดนั่ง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 
ดีอย่างนั้นแหละเดี๋ยวเรือเขาก็ละลายเอง
ดีดีโลโลโล
ปรับแต่งเรือ
ดี
เรือยิง
มากมาก
โอ้ยเจ็บเกิน
ไม่ลาก่อนพี่เจน
อิงอิง
เงียบไปเขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาไม่รู้อย่ามายุ่งกับผมไปอยู่สตาร์ทเครื่องอะไรเถอะอ้าวไปมาแล้วเรือก็ขยับไม่ได้
พูดเอ็ม
อิงปวดทัตเตอร์หลุดหมดทั้งเรือแล้ว
พุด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 
โอ้พับพับพับ พับพับเดี๋ยวตายได้ไง
สวัสดีทั้งสองคนดีที่สู่โลกแห่งความตาย เรืออิงกับริง <laughs> อยู่ดีๆเรืออิงก็จะละลายแล้ว
โอ้บ้าละ
โอ้เรือเราคงทนมาเลยดริง
ดิงสู้ชีวิต
จงเป็นกุ้งต้มยำไปนะเถอะ
เราเจอของพระเจ้าประทานพร
ดิงเนี่ยไม่เรียกว่าฉัน
ซัด ซัดครับซัดเข้าไป
เอา
ซัดเข้าไป
เคย
ไอชีวิตอยู่ได้ชีวิตอยู่ไม่ได้
เย้ ชนะแล้วถึงพี่จะแจกคนแรกก็เถอะนะ <laughs> อาควิเปลาโก
คือเพลาเคิล
โอ้อะไรโก
อุ้ย
อุ้ยเริ่มมันก็ต้มยำ
ซิวมีของขวัญ
เฮ้ยมันคืออะไรอะ farming plot เอาไว้ทำฟาร์มเหรอเฮ้ยพี่ปลูกผักขึ้นด้วยเห็นปะเขียวๆนี่
ว้าว
ถ้าปูขวาก็พักอย่าเหยียบมันน่าจะเหยียบพวกนายตายแต่ที่จะได้ตายเด้
<laughs> ไม่คนละเกม
farming plot นี้สำคัญกว่าชีวิตเราอีกพี่ซิว
อย่างนี้
มันผลิตขนมปังให้เราได้
<laughs> โอ้
เวลาตกตกน้ำแล้วก็ทีเดียวตายไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ได้กินขนมปังอะระเบิดก่อนฮะพูดนั้นอะไรอะสกอตไบต์เหรอเฮ้ยอิงเรือสวยดีนี่นะ
อย่ามายุ่งกับฉั
เวลาขโมยทรัพยากรผู้อื่นเป้าหมายจะของนายคือนี่
นสึกเฮ้ยเดี๋ยวดึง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 เข้ามาเข้ามา
ทำไมมาตรงนี้กันหมดเลย <laughs> เราตายไม่เป็นไรให้ดิ้งตาย
การฆ่าต้องมีการเสียสละดึงมัน
ไอ้
โคตรวุ่นวายเลย ได้ขโมยฟาร์มผักด้วยนะ
ซิวอ่าหยิบขึ้นมาแล้วกด คิว ที่มันพี่ซิว
ได้ได้
พี่จะได้เชือกเลย
อืม
<laughs> พี่ขอโทษเออทำให้เรือลำนั้นมันอยู่นิ่งๆก่อนสิจะได้คลาไปดู
ออกห่างกันเรื่อยๆเหรอ
อ่ะอย่าสะบัด
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
คือเชื่อมันไม่มีวันหายอ่าโดนละลายไปแล้ว ก็นึกว่าอ๋อเชื่อไม่มีวันสลายมันจมลาวาหายไปเลยแบบโอเค
อ่ะอ่ะ มินา
โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มิน เซอร์เกอร์เขากลายเป็นก้อนน้ำไปแล้วเขากลายเป็นก้อนแป้ง
พอเขาจมน้ำน้ำก็กลายเป็นสีเหลืองเลยเขาทำอะไรกับน้ำกันนะ
ฉี่
เหี้ย จีกลายเป็นต้มยำเลย
ใช่อีกนิดก็จะกลายเป็นต้มยำไปเลย
แต่แต่แล้วพวกนายตะเบะลาก่อน
แล้วพูดหายไปไหนแล้ว
<chuckles>
เขาตายไปนะ
โดนส่งขึ้นอวกาศ
ได้เยอะๆตายแล้ว
เชือกมันก็ดูไม่ค่อยละลายนะเอ้า
รอดแล้ว
รอดแล้ว
เฮ้ยเลิศ
โอเคเอาเป็นว่าเกมนี้ก็จะประมาณนี้แล้วจบแค่นี้ <laughs> ง่ายดีถ้าลองเล่นกับเพื่อนๆดูก็อาจจะเป็นเกมที่สนุกมากเพราะว่ามันค่อนข้างเอาตัวรอดจากน้ำท่วม
คือถ้าคุณเล่นกับเพื่อนที่ไว้ใจได้เกมจะเป็นการสร้างสารสัมพันธ์ดีมากเลยนะจริงๆนะ
ใช่แต่
ใช่
แต่ถ้าคุณมีเพื่อนแบบเนี้ยแบบเหลี่ยมๆแบบเนี้ยก็จะแบบเพิ่มแบบทำลายมิตรภาพไม่ก็แบบสารสัมพันธ์ในทางไม่ดี
ต้องคนในนี้
พี่ครับอย่าอย่าอย่าพี่เขาตกพี่เขาตก
แต่แต่ไม่ทำลาย แล้วแต่เพื่อนถ้าเพื่อนคุณดีคุณจะเพิ่มสายสัมพันธ์ให้กลายเป็นเพื่อนซีกันเลยก็ได้ไม่ก็เกลียดกันไปเลย
มองหน้าไปจะเจาะทาง โอเค
ใช่แล้วโอเคถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเกมนี้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะจ๊ะก็ขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดซับให้เสมอมาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย